สวัสดีค่ะ Money Money วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องค่าเงินบาทอ่อนหรือว่าแข็งค่าเนี่ยมันมีผลกับเรายังไงนะคะ ก็คือว่าค่าเงินบาทในช่วงนี้ค่ะมันมีแนวโน้มที่อ่อนค่าลงไปเรื่อยๆ ซึ่งเราก็จะได้รับข่าวสารเรื่องนี้ผ่านสื่อมาเป็นระยะๆนะคะ ผลสำคัญนะคะ เรื่องปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าก็เราก็ทราบๆกันดีว่ามันเนื่องมาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะคะ เพราะว่าเฟดเขายังมีเป้าหมายในการที่อยากจะลดภาวะเงินเฟ้อในประเทศของเขานะคะ แล้วก็ต้องการที่จะลด พอต้องการลดภาวะเงินเฟ้อก็ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้น มันก็มีผลกระทบต่อค่าเงินของประเทศต่างๆทั่วโลกที่มีการค้าขายกับสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ย เอ่อ ในถ้าเรามานั่งดูกราฟนะคะ หรือว่ามาดูสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถึงช่วงประมาณช่วงนี้ถึงเดือนตุลาเนี่ย เราจะพบเลยว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่าไปอย่างมีนัยสำคัญมากเลย เพราะว่าเมื่อต้นปีเนี่ยค่าเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ บาทอะไรเงี้ยนะคะ ต่อ เอ่อ ดอลลาร์สหรัฐ แต่ในปัจจุบันเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยมันขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สามสิบแปด บาทเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ พอมันเป็นอย่างเงี้ยหลายๆฝ่ายก็ค่อนข้างที่จะกังวล ถามว่าชาวบ้านธรรมดาอย่างเราบางทีก็สงสัยใช่ไหมคะว่าจะกังวลอะไรกันนักหนา ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็นคนออกไปท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ได้จำเป็นต้องแลกเงินดอลลาร์เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เอ่อ การคิดอย่างนั้นน่ะไม่ได้ถูกต้องเลย เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่าเงินบาทที่เปลี่ยนแปลงอะค่ะของทุกๆประเทศทั่วโลกมันจะส่งผลกระทบต่อคนในประเทศอย่างแน่นอน เนื่องมาจากอะไร เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะ อย่างที่เราทราบๆกันว่า เอ่อ ทุกประเทศทั่วโลกมีการติดต่อค้าขายกันนะคะ แล้วเราเนี่ยไม่ได้สามารถที่จะปิดประเทศอยู่ภายในประเทศตัวเราเนี่ย ประเทศตัวเองได้อย่างเดียว ไม่สามารถจะซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการใน ในประเทศได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เวลามันมีการ ติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน มันก็ต้องมีการที่จะต้องแลกเปลี่ยนกันด้วยการจ่ายเงิน เราก็ต้องเอาเงินเราเนี่ยไปซื้อดอลลาร์เพื่อไปชำระค่าสินค้าและบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลกระทบเป็นสองด้านนะคะ สมมุติว่าผู้ เอ่อ ใน ในมุมมองของผู้ส่งออก อ่า เรา เรามองเป็นสองด้าน ผู้ส่งออกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแฮปปี้ ถามว่าทำไมแฮปปี้ สมมุติว่าคุณติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ แล้วก็ติดต่อว่าเราจะขายสินค้าในราคา หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ สมมุตินะวันที่เราติดต่อไปเนี่ยนะคะ เอ่อ อาจจะแต่อัตราแลกเปลี่ยนอาจจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาท ใช่ไหมคะ แต่พอเอาจริงๆแล้วในวันที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน เกิดมันแตะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด บาท อย่างที่บอกในเดือนตุลา ก็เท่ากับว่าคุณได้เหมือนโบนัสฟรีๆขึ้นมา สาม ล้านบาทเลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าค่าเงินบาทที่มันแตกต่างกันเนี่ย มันมีผลอย่างมีนัยสำคัญกับการส่งออกอย่าง อย่างสูงนะคะ ในขณะเดียวกันในเมื่อมันมีผลกับการส่งออกมันก็มีผลกับการนำเข้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในประเทศ หรือเอามานำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าและบริการในประเทศเราอะค่ะ ก็จะมี เอ่อ มีผลเสียในลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็แบ่งออกเป็นสองขา มันก็จะแบบว่าในบางช่วงเนี่ยผู้ส่งออกเขาก็พยายามจะกดดันนะคะ แล้วก็อยากจะให้เนี่ย เอ่อ ค่าเงินบาทมันอ่อนค่า คือถ้าแข็งค่าเกินไปเนี่ย เรา เขาก็จะรู้สึกว่า เอ่อ เขา เขาได้เงินน้อยลง ถูกไหมคะ แล้วเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ย เราเป็นประเทศผู้ส่งออกเป็นหลัก รายได้เรามาจากการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นผลดีกับผู้ส่งออกแล้วก็ธุรกิจภาคบริการท่องเที่ยวทั้งสองอันเลยในสำหรับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง เนื่องมาจากว่านักท่องเที่ยวก็จะรู้สึกว่าโอ้ฉันรวยขึ้นใช่ไหมคะ เพราะถือดอลลาร์ เอ่อ เท่าเดิมเนี่ย แต่ว่าเอามาแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้น ก็จะเป็นแรงจูงใจให้เขามาเที่ยวในประเทศเรามากขึ้น อ่ะ มันก็เป็นผลดีในการสร้างรายได้ต่อเรา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้อง เราต้องยอมรับในความเป็นจริงว่า เอ่อ ประเทศเราเนี่ยเรามีการนำเข้าสินค้าเพื่อมาผลิตเป็นสินค้าและบริการเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะน้ำมัน ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของประเทศทุกประเทศทั่วโลกนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะผลิตน้ำมันเองได้เพียงพอที่จะใช้ภายในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรานำมานำเข้าน้ำมันเนี่ย เวลาอัตราแลกเปลี่ยนมันอ่อนอ่อนหรือว่าอ่อนค่าเงินบาทอ่อนค่าไปเยอะๆอะค่ะ ก็จะมันก็จะเป็นภาระต่อผู้ประกอบการสูงมากนะคะ เงินมันก็จะไหลออกไปนอกประเทศเยอะมากใช่ไหม ความต้องการดอลลาร์ก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราต้อง ต้องใช้เงินบาทนะคะ ซื้อดอลลาร์เข้ามามากขึ้นใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบมันจะต้องมาเวทกันในภาคของนโยบายว่าอัตราค่าเงินบาทเนี่ย แบบไหนที่เหมาะสม แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันในเมื่อค่าเงินบาทมันลอยตัวใช่ไหมคะ เอ่อ ธนาคารแห่งประเทศของของแต่ละประเทศทั่วโลกอะค่ะ ก็ต้อง ต้องดูแล้วก็มีนโยบายในการ การกำกับดูแลที่เหมาะสม อันนี้ก็อยู่ที่ความเรียกว่ายังไง ความซับซ้อนของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศก็ว่ากันไป คราวนี้เนี่ยถามว่าแล้วในขณะเดียวกันประชาชนอย่างเราล่ะ จะได้รับผลกระทบอะไร อย่างที่บอกค่ะ เราอาจจะไม่ได้ต้องไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมคะ เราไม่ต้องแลกดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าเรายังต้องบริโภคสินค้าและบริการ ซึ่งสินค้าและบริการที่หลักๆถ้าเรามองเห็นกันง่ายๆก็พวกน้ำมันใช่ไหมคะ หรือไม่ก็คือพวกแป้งสาลีขนมปังใดๆ ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะผลิตเองในประเทศได้ สิ่งเหล่านี้ต้องนำเข้า โดยเฉพาะประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม เอ่อ สินค้านำเข้าสำคัญอีกอย่างก็คือพวกปุ๋ยเคมีทั้งหลาย ซึ่งหลังเหล่านี้มันก็จะทำให้นำเข้ามาในราคาต้นทุนที่สูงขึ้น เมื่อมันราคาต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยค่ะ ในท้ายที่สุดผู้ประกอบการเขาก็ต้องผลักภาระไปที่ผู้บริโภค ก็คือราคาของสินค้าและบริการก็จะปรับเพิ่มสูงขึ้น อันเนี้ยมากระทบเราแล้วโดยตรงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ในระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะมีทั้งผู้ส่งออกและผู้นำเข้าได้ประโยชน์ในช่วงที่อัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินบาทมันเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยค่าเงินบาทที่อ่อนค่าไปยาวๆเนี่ยไม่ ไม่เป็นผลดีแน่นอนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมานั่งดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปก็อย่างที่บอกว่าการอ่อนค่าหรือแข็งค่าขึ้นของค่าเงินเนี่ยไม่ใช่เพราะของไทยเท่านั้นเองนะคะ ของทุกๆประเทศทั่วโลกเนี่ยมันล้วนส่งผลกระทบต่อประชาชนภายในประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของ เอ่อ สินค้า ราคาสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น และท้ายที่สุดก็จะไปกระทบเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ เนื่องมาจากว่าพอสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ประชาชนคนในประเทศเขาก็จะกดดันให้ภาคธุรกิจเนี่ยมันจำเป็นจะต้องขึ้นค่าแรง ค่าแรงก็ขึ้น ราคาต้นทุนสินค้าและบริการก็ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะผลักให้ราคาสินค้าและบริการในประเทศนั้นๆเพิ่มสูงขึ้น แล้วท้ายที่สุดเหล่านี้มันก็จะไปบีบให้ภาวะเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นอีกเหมือนกัน แล้วเมื่อภาวะเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นมากๆค่ะ ท้ายที่สุดเราก็ต้องไปใช้นโยบายแบบที่เฟดกำลังใช้อยู่ปัจจุบัน ก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อกำกับควบคุมภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งมันก็จะเป็นหลักของ เอ่อ การเศรษฐศาสตร์นะคะ ใน ในการที่เราจะควบคุมแล้วก็ดูแลระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะแบบเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งพิจารณากันค่ะ ก็ท้ายที่สุดนะคะ ก็จะมีข้อคิดคำคมดีๆค่ะ จากขงเบ้งนะคะวันนี้ ก็คือ เอ่อ ท่านบอกว่าสิ่งที่ตัวเราไม่ชอบอะค่ะ ก็อย่าไปทำกับคนอื่น ก็ง่ายๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่มีใครชอบความรู้สึกลำบากกดดัน เพราะใน ในเมื่อเราไม่อยากจะเจอความรู้สึกแบบนั้น เราก็ไม่ควรจะต่อความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไปให้กับคนอื่น ไม่ควรส่งต่อพลังงานแบบนั้นให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะเอาใจเขามาใส่ใจเราก่อนนะคะ